สวัสดีครับ พบกับผมฝ้ายมีค่าครับ เหมือนเดิมครับวันนี้ <laughs> จะแห้วหรือเปล่า
มัน
หาดทรายขาวครับเมื่อเนี่ย จังหวัดตราด เหตุการณ์ก็ตามในคลิปนี้แหละครับ ตะเตียนขี้เกียจนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ ตีนขี้เกียจ
นี่
ไปเลิกกว่านี้ก็ยังว่า ตื่นโพด
นี่
เสียมเสียมพี่
จิ้มเลยแก
กินเลยกินเลย
แกแกไว้
เต็มกำเลยแป๊บเดียว กินว่าเดียวพี่ ตัวใหญ่ๆเนี่ยลูกพี่นี่ ของฝาก
โอ้พี่ โอ้ดอกใหญ่ครับ จะเปิดระบบกล้องคือว่าสิบ่ลงนะ
เอ้ย
ยอดเลย
โอ้ย
คือว่าสิบ่ลงนะ
มาครับได้เลยครับได้
ด้วยสิด้วยสิ
คิดว่าหากินพวกจำนี่บ่อ้าว
ไอ้ก็จะไปหาสี่
นี่ครับผลงานครับ
ทีมงานนักล่า
นักล่าสาย
สายเงินปืนตู้ พอขึ้นแล้วล่ะ เรือจนเอียงข้างเลยเว้ย ครับตัวตั้งตัวตีครับ ยอดดีครับ
เดี๋ยวไปยังคักเนี่ย
เอ๊ะ
แกออกแกจะพวกเขา
แกออก